ครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับพาพี่พ่อน้องนะครับผมจะพาขามน้ำโขงนะครับ ไปฟังตลาดนะครับ ตลาดอ่าลาวเฮ้านะครับทั้งสปปลาวนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าซึ่งเป็นงานธาตุพนมนะครับผมพนักงานธาตุพนมนะครับทางทางไทยนี่เพิ่นจะมาเปิดตลาดนะครับฉะนั้นพาพี่พ่อน้องนะครับข้ามไปนะครับซึ่งจะไปตลาดนะครับ ตลาดฟังสปปลาวนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่เรือขนาดวิ่งอยู่ในนะครับระหว่างน้ำโขงครับท่านผู้ชมนะครับสองฝั่งนะครับทิวทัศน์สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับมาแล้วท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราพาพี่น้องนะครับ
นะครับ น้ำโขงนะครับน้ำโขงรถมากนะครับน้ำโขงนะครับช่วงนะครับ
ครับ นะครับน้ำโค้งนะครับ น้ำโขงลงนะครับน้ำโค้งนะครับ
อำเภอธาตุพนมนะครับที่จะข้ามไปฝั่งอ่าสปปลาวนะครับเขตเอ่อ
ทางเขาลงลึกครับนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เอ่อสวรรณเขตนะครับ อ่าสวรรณเขตนะครับท่านผู้ชมนะครับอาทิวทัศน์สวยงามมากนะครับของฝั่งโขงนะครับท่านผู้ชมนะครับนานาเที่ยวนาชมนะท่านผู้ชมนะครับว่าเมื่อนี้คิดจะว่าผมพาพี่พ่อน้องนะครับอ่ามาเที่ยวนะครับ นะครับมาเที่ยวมาชมนะครับ ริมน้ำโขงนะครับก่อนจะขึ้นฝั่งทางด้านสปปลาวนะท่านผู้ชมนะครับ
ครับท่านผู้ชมนะครับช่วงนี้กำลังจะเข้าฟังสปปลาวนะครับผู้ชมนะครับเพื่อกำลังจะจอดฟังสปปลาวท่านผู้ชมมาเข้ามาเที่ยวน้ำกันฟังฟังทั้งทีคนที่ยังไงท่านผู้ชม
ไทยมันก็เกิดขวามือ
ครับตอนนี้เรือกระจอดนะท่านผู้ชมนะครับอ่า
ลาวซ้ายมือ
ไปเข้าขึ้นไปจอดน้ำกันมาฟังสปปลาวเป็นยังไงท่านผู้ชมนะครับ
ถือว่ากำหนดบ่ให้เกินหกโมงแลงนะพี่น้องเด้อ
ครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับ
ไปยังยังเศร้าอยู่อากาศนี่บ่ทันได้ฮ้อนปานใดตกแรงปานใด
หาภาพพี่พ่อน้องนะครับ มา เรามาเที่ยวนะครับ ตลาดฟังสปปลาวครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกๆท่านนะครับท่านรับชมช่องน้องชาแนลเก้าแปดวันนี้น้องชาแนลเก้าแปดพาพี่พ่อน้องนะครับ
ประธานซื้อบัตรแล้วขอให้คน
อาขามาเที่ยว
คน
แขวงสวรรณเขตนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เศร้าอยู่เนาะ
นะครับ
แต่คนนี้ก็รุ่นหลายปานใด
พาพี่พ่อน้องมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวมาแวะมาชมแขวงสวรรณเขตนะครับซึ่งเป็นตลาด นะครับ ตลาดฟังทั้งสปปลาวนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาห้างมาเที่ยวน้ำกันวันนี้เพิ่นจะมีขายเลยครับฟังกันนี้ครับ ครับแม่ยังระยาสูบ โอ้เจ้าขายจะได้ยาสูบเจ้าเนี่ย
โลละแสน
โลละแสน อันนี้มันเผา อันนี้ได้ขันขายจังไรนี่
แปดสิบพวงหนึ่งแปดสิบ
อืมพวกหนึ่งแปดสิบพันกีบ
แปดสิบพันกีบ
ครับ ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณนะท่านผู้ชมนะครับ บริเวณฝั่ง อ่าริมน้ำโขงฝั่งสปปลาวแขวงสวรรณเขตนะครับท่าน นะครับแขวงสวรรณเขตนะครับ ผมพาพี่น้อง มาเรามาลิมาเที่ยวมาชมนะครับ เอ๊ะเจ้าขายจะอะไรแล้วนะ
สามสิบบาท
สามสิบบาทอ๋อ เป็นเลยขายดีขายดีปะ
บ่ได้พี่น้อง
คนจัดจักมือละงานพะเนี่ย ห้าหกมือความกับงานพลาดเนาะ
คนหนึ่งสามสี่สองหกไป
อืมครับ
พี่น้องเนาะ
อันนี้ก็ได้เป็นไก่ย่างย่างไก่พี่น้องนะครับ
อ่าพี่น้องครับ
ไก่ย่างย่างไก่เจ้าขายเจ้าไหนได้ไก่เนี่ย
เมื่อเมื่อสร้างกันความทุกข์ใจเอา
ปิ้งหกสิบบาท
อ๋อหกสิบบาท ไก่ย่างใหม่ๆพี่น้องนะครับ
อ่าบ่ทางเด้อยุ่งยานพานะเนาะเรียกไปตะกัวพี่น้องเรียกไปตะกัวเอาไปฝากอ่า บ่ฟังบ่ฟังเปิดการเบิ่งทรัพย์สินของอยู่ไทยครับเนาะเอาเข้าไว้ในรถเพื่อความปลอดภัยพี่น้อง
ครับ
อ่า
ไก่ย่างพี่น้องนะครับ
จากนั้นได้กินข้าวกินน้ำกินน้ำสำราญ
ไก่ย่างไก่ย่างนะท่านผู้ชมนะครับ
เนาะ
อาลูกชิ้นไม้ใหญ่ๆโตๆนะครับ
เที่ยวไปกราบนมัสการพระธาตุพนมเด้
ชิ้นไม้ใหญ่ๆโตๆนะท่านผู้ชมนะครับ
เนาะ
มาก็จะเป็นไก่ย่างย่างไก่นะท่านผู้ชมนะครับ
อ่า
ของกินนะครับฟัง ครับต้องแขวงสวรรณเขตนะครับ ครับขึ้นเรือมากกับบ่ไก่นะครับที่เรื่องของโขงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ปลาเจ้าขายเจ้าไหนแล้วเนี่ย
อย่าอย่าปิ้นมาหาเลย
<laughs> ปลาปิ้งปลาปลาปิ้ง ปลาปิ้งปิ้งปลา ครับ หมูย่างย่างหมู นี่ก็เป็นมันพ่อพี่น้องนะครับ ที่เป็นว่างขายนะครับ จะเรียมโขงนะท่านพี่น้องนะครับ
เนื้อปลาแล้วโลโล เออไปบ้านหยอกเลยแย่ เทวดา
อ่าสบายดีนี่เจ้าหน้าที่นะท่านผู้ชมนะครับสบายดี
เจ้าเอามาหอดถึงในจุดบันทึกปีก่อนเด้อที่มีจุดประสงค์ความไปลินไปเราไปเที่ยว
สบายดีสบายดีนะครับ
ทางพระธาตุพนมเนาะหกสิบห้าพันกีบต่อบัตรปีต่อคนนะพี่น้องเนาะ
สบายดี สบายดี สบายดีสบายดีทุกคนทุกคนสบายดีสบายดี
เจ้าหกสิบห้าพันกีบต่อบัตรปีต่อคนนะพี่น้องเด้อ
สบายดีครับ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่หกแล้วพี่น้อง
สบายดีครับสบายดีครับ มาลองใช้ในการแปดพันปีพี่น้องนะครับ อามานะครับซึ่งเป็นแฝงส่วนเขตนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่าช่วงนี้ก็จะเดินฟังอ่ากลับฟังไทยนะท่านผู้ชมนะครับ ครับ ครับสบายดีสบายดีนะครับอ่าพี่น้องเฮาฟังสปปลาวท่านผู้ชมครับ
พี่น้องไทยพยางลงไปเลยพี่น้องไทยลงไปเต้นปีอยู่ทางทางลงพี่น้อง
อ่าสบายดีสบายดีโอ้ยปิดตามองไม่เห็น <laughs> เบิ่งไม่เห็น
เจ้าได้ประเทศพี่นะยางลงมาทางทางลงได้พี่น้องเนาะ พี่น้องยังติดตามกัน นะเลื่อนเข้ามาเลื่อนเข้ามาผู้ใดได้มาได้ปีแล้วยางลงมาทางนานแล้วพี่น้องเด้อ จะเอาเข้ามา
และท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็กำลังจะพากันเดินทางกลับนะครับกลับฝั่งไทยนะท่านผู้ชมนะครับ ครับน้ำโขงสวยงามมากครับท่านผู้ชมนะครับ น้ำโขงใสนะครับช่วงนี้นะครับ น้ำโขงใสสวยงามมากครับท่านผู้ชมนะครับ เต็มเรือนะครับท่านผู้ชมนะครับทั้งส่วนมากจะเป็นพี่น้องทั้งสปปลาวนะครับเพิ่นข้ามไปงานธาตุนะครับบนนะครับ อ่าวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มาเที่ยวนะครับข้ามโขงนะครับ ไปแขวงสวรรณเขตนะครับ ช่วงนี้ก็ได้เวลาที่จะเดินกลับไทยแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับฟังนะผลเพิ่นก็บ่ค่อยมีหยังนะครับเพราะเพิ่นก็เป็นงานนะครับ อาจจะไปให้ถึงตลาดจริงๆก็ต้องไปตลาดเซโนนะครับ ผมไปบ่ถึงนะครับมันไกลนะครับก็เลยต้องกลับก่อนนะครับ ได้เวลาก็ต้องพักกันกลับก่อนนะครับ จาก ไอ้ไอ้ฟังนะครับที่เขาขึ้นเรือไปจะไป ตลาดเซโนนี่ครับรู้สึกจะไกลมากนะครับท่านผู้ชมครับ ครับที่เรามองเห็นเนี่ยจะเป็นเกาะนะท่านผู้ชมนะครับเป็นเกาะทรายนะครับอยู่กลางน้ำโขงนะท่านผู้ชมครับเอาสวยงามนะครับอ่ารู้สึกจะมีชาวบ้านขึ้นไป อ่าปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับอยู่บนนี้ผมจะเห็น อ่า แป๊บน้ำนะครับที่ต่อลงมานะครับ ครับ เพื่อดูดลงไปเพื่อทำการเกษตรนั่นแหละท่านผู้ชมนะครับ อ่าเรือจะวิ่งไกลก็เพราะว่าอ้อมเกาะนี่ท่านผู้ชมนะครับถ้าวิ่งตรงๆก็คงไม่ไกลนะครับมันต้องวิ่งอ้อมเกาะเลยครับท่านผู้ชมครับ อ้อมเกาะนะครับถึงจะวกไปถึงตลาดนะครับไอ้ขึ้น อำเภอธาตุพนมนะท่านผู้ชมนะครับ ครับเรือเนี่ยเพื่อไกรับได้บ่เกินร้อยคนนะครับเห็นว่าจะเขียนป้ายไว้นะครับไม่เกินไม่เกินร้อยคนนะครับเขียนไว้เห็นเป็นตัวหนังสือชัดเจนอยู่ฝั่งไทยนะผมเขียนบอกเลยนะครับ จะรับได้ไม่เกินร้อยคนนะครับ แล้วก็เต็มนะครับเต็มเรือนะครับท่านผู้ชมนะครับ ข้ามไปข้ามมาอย่างนี้นะครับ ช่วง งานธาตุนะครับ นะครับเพราะว่าจะเป็นไทยเป็นลาวนะครับส่วนมากจะเป็นพี่น้องทั้งสปปลาวมากกว่านะครับที่ข้ามมานะครับข้ามมาฝั่งไทยนะครับ เรือเขาเจ้าปฏิมานะ กราบนมัสการนะครับงานทานและท่านผู้ชมนะครับ ครับคือปกติวันปกติธรรมดาเนี่ยเพิ่นก็จะบ่ให้ข้ามไปนะครับแต่ส่วนมากก็จะมีแต่พี่น้องอ่าทางฝั่งสปป.ลาวมานะครับ นะครับเพิ่นตลาดไอ้ทั้ง อ่าตลาดไทยลาวนะครับ ที่เปิดอยู่นะครับอ่าธาตุพนมเนี่ยเปิดจะเปิดครับจันทร์พฤหัสนะครับ แต่ปกติปีนี้จะมีแต่พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเพิ่นข้ามมานะครับอ่าจำหน่ายสินค้านะครับ แต่ช่วงระยะนะครับอ่างานธาตุนะครับ อ่าพระธาตุพนมนี่ครับเพิ่นก็จะเปิดให้คนไทยข้ามไปนำนะครับ โดยที่บ่ต้องมีเอกสารอ่าพาสเพิร์ดอีหยังนะครับข้ามไปปกติปกติธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ที่ขาเรือนะครับ ไปร้อยมาร้อยนะครับ นะครับ คนละสองร้อยนะครับทั้งไปทั้งกลับนะครับนะครับขาเรือนะครับที่ข้ามโขงนะครับท่านผู้ชมครับ
น้ำโขงใสมากครับท่านผู้ชมนะครับ ใสมากเลย
พระธาตุพนมนะ ปีนี้เราย้ายมาขึ้นตรงนี้นะครับเพราะว่า ปีนี้น้ำมันลดนะครับน้ำมันลด ลงใช่ศาสตร์คนไม่สามารถเข้าสัญจรไปได้ น้ำเดือด ตอนนี้มันให้ความ มีความรัก
ครับช่วงนี้ก็จะเป็นงานธาตุพนมนะท่านผู้ชมนะครับ
ความสามัคคีความไมตรีระหว่างสองประเทศ
ครับงานธาตุพนมนะครับเพิ่นก็จะ
มาช้านาน
ตลาดทะเล่าก็จะปิดนะครับช่วงนี้นะครับ ก็จะมีพี่น้องไทยลาวนะเพิ่นก็จะข้ามไปข้ามมาช่วงนี้เพิ่นจะเปิดให้ข้ามนะครับ
ร้อยปี
ก็จะเป็นฝั่งของทางโน้นก็จะเป็นฝั่งของเขตแขวงสวรรณเขตนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อ้าวตามนั้นชะลอเข้ามาเลย เอา
อ่าเมื่อนี้ผมพาพี่น้องนะครับ
อวัยวะแขนขาเข้าไปนะครับท่านอย่าวางบนกาบเรือนะใครยังวางมือบนกาบเรือต้องระวังครับท่านเอามือเข้าไปเด้อ
อ่ามาสำรวจมาเบิ่งนะครับนะครับช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับเจ้านี้ผมได้กลับขามมาถึงฝั่งไทยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ
แม่จ๋าเอามือเข้าไปนะจ๊ะแม่
นะครับ
จะทำเดี๋ยวมันกระแทก
ครับนี่ก็เป็นพี่น้องเขานะครับท่านผู้ชมนะครับจะกลับมาจากฝั่งสปป.
เอาลงมาแล้วมาทางทุกโลกอยู่ก็ได้ยางถึงลูกยางถึงมา
ลาวนะครับ อ่าเพิ่นจะมากราบนมัสการ
เพราะต้องถ่ายยังไม่ไม่ตัวหรอกถึงมายางมายาง
งานพระธาตุพนมนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับวันนี้เราลงชนะเก้าแปดพระพี่พระน้องนะครับ
ถึงมาที่นี่เลยแม่ในช่องนี้เลยทุกชาติเจ้าของนี่
ครับมาเบิ่งนะครับ
สังเกตทุกจ้าเตรียมไว้เลยคนละร้อยครับ
อ่าท่านผู้ชมนะครับนี่ก็จะเป็นฝั่งของฝั่งไทยเฮานะครับฝั่งไทยนะครับ
มามาเดินมาแม่เดินมา
อ่าก็จะมี อ่าร้านค้าจำหน่ายต่างๆนะครับในงานพระธาตุพนมนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาขึ้นมาจะแม่ไหวไหมจ๊ะแม่ โอ้ ยสู้เพื่อนแม่เป็นผู้ใหญ่
อ่าเนื่องจากช่วงนี้มันจะเป็น อ่าช่วงเช้านะครับ
บอกกันจะไม่ได้จ่ายเงินไม่ได้จ่ายเงิน
ส่วนมากก็จะเป็นอ่า
เออพี่
ยามแลงกันนะครับตอนกลางคืนนะครับ
ตัวสีชมพูยังจ่ายเงิน
ครับ
ตัวสีอื่นไม่ต้องจ่าย เออ
ครับ อ่าพี่น้องเอามีความรู้ตกใจเนี่ย
เออ เอาวันนี้เอาตัวสีชมพูสักวันจะจ่ายร้อยหนึ่ง
แบบนี้แต่เศร้า
เออตัวสีชมพูจะจ่ายร้อยหนึ่ง
ครับนี่ก็ได้ฟังฟัง
เออตัวสีชมพูจ่ายร้อย
อ่าธาตุพนม นะครับท่านผู้ชมนะครับ
สองร้อยห้า บาทครับขอบคุณที่มาอุดหนุนครับ
มาเอาที่นี่ได้เล็กไปที่เรือ
เราเดินขึ้นครับไปเดินไปเลย
ขึ้นมา ลงไปทางใต้คุณละกะ
ปลาตัวใหญ่
เรือลอย
ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่แต่ปลาเจ้าน่ะ มันใหญ่ป่ะ โอ้ยตัวใหญ่
น้อยคำนี้บ่ต้องซื้อ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่พี่น้อง ปิ้งไก่ปลาใหญ่
ไปครับมาแล้วมาไหว้พระธาตุพนม
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่พี่น้องนะครับปลาใหญ่นะครับปลาช่อน
เอาไปเปิดบริการให้ ครับเรือเขาอยู่ตรง
ขามสีทองโลละร้อย โลละร้อยโลละร้อยพี่น้องขามสีทอง
อย่าไปน้องมาคน
โอ้เยอะแยะของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย
นี่เรือเขาจอดอยู่ เขาก็ไปทางขวามือนี่ครับ
เยอะแยะเยอะแยะเลยพี่น้องตลาดนะครับ
ครับลงมาตรงนี้ไหม
งานนมัสการพระธาตุพนมนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยาสมุนไพรพี่น้องนะครับเป็นโรคอิมะล็อกกองน้อย ขี่ม้าจอยก่อยน้ำหมักเพชรถ้าบ่ได้มันเจ็บมีแห้งจอยจอยนะครับคือหวานสมุนไพรครับ แก้บ่ได้เท่าโรคซับจาง
ก็คือกับ ครับไปนั่ง
ข้าวต้มพี่น้องข้าวต้มนะครับหมูยอ หมูยอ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 
อยู่ในเรือเอามีบอก
อ้างของเจ้าเนี่ยข้าวหลามข้าวเกินพี่น้องข้าวเกินเนี่ยมีข้าวหลามครับมีข้าวเกินคือข้าวโพดนะครับข้าวไร้โพด <laughs> ครับเอาแตงไทยนะครับ อันนี้แตงไทยแท้เนี่ยครับเนี่ย อืมว่ามันของลาวมันของเวียดนามมันเนาะไทย
ครับขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่ท่านรับชมช่องน้อง ชาแนล เก้าสิบแปด นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีไม่แห้งกันสู้ผู้ทุกคนสำหรับนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ